นี่ ผักที่เราปลูก ตอนนี้ใกล้หกโมงแล้วนะทุกคน แมงก็ร้องไก่ก็ขันจะเข้านอนแล้ว อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอก อันนู้นอ่ะ เป็นกวางตุ้งกับผักเขียว แต่ว่ายังบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็เลยเหลืองๆ อันนี้ผักขมมง หญ้าเต็มไปหมดเลย ฝนตกด้วยหญ้าขึ้นไวมาก สวยไหม ตรงนี้เหลืองๆสวยนะ เหมือนมันไล่สีเลย ที่จริงแล้วข้างบนเนี้ยมันเป็นดอกหญ้า มันก็เลยออกสีเหลืองๆ ส่วนข้างล่างก็เป็นต้นใบก็อะไรเนี่ย ต้นไม้ข้างบนก็เหลืองๆเหมือนกัน มุมนี้นี่วิวสวยดีสำหรับเราอะนะ ดูสิ ความต่างระหว่างสีเขียว สีเหลือง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายละ ขี้เกียจ งานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วทุกคนไม่ค่อยได้ลงเลย แค่นี้แหละให้ดูผัก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยผักก็จะบอกค่อยสวย ไม่ฉีดยาอะไรใดๆ ก็จะเป็นรูนิดๆหน่อยๆ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย